สวัสดีค่ะ มาพบกับแตมเหมือนเดิมกับเมนูง่ายๆ สามารถทำได้เองที่บ้านเลยนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอเมนูบ้านๆ อีกหนึ่งเมนูค่ะ แกงไก่บ้านกับหน่อไม้ดองเลยค่ะ มาค่ะ วันนี้เราเตรียมของเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแกงกันเลยค่ะ แกงไก่บ้านวันนี้แตมจะใช้เป็นเครื่องพริกแกงถีนะ พริกแกงถีใต้ค่ะ สีมันก็จะออกเหลืองๆ นะ ละลายกับหางกะทิหน้อยนึง ใส่เคยไปหน้อยนึงค่ะ แล้วก็ละลายให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยพอเคี่ยวเครื่องละลายกันดีแล้วเนี่ย ก็จะตามไปด้วยไก่บ้านเลยค่ะ ไก่บ้านของเราก็นี่ก็คือสับเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ใส่ไก่บ้านลงไปแล้วก็คนไก่บ้านกับเครื่องแกงให้มันเข้ากันดีค่ะ ระหว่างที่เราคนไปคนมาเนี่ย ถ้าว่าน้ำมันแห้งเราก็เติมน้ำลงไปสักหน้อยนึงค่ะ เพื่อว่าให้เราได้ต้มไก่ให้ไก่มันเปื่อยก่อนนะ ถ้าว่าไก่บ้านที่ว่ามันแก่มันก็จะมีความเหนียวน้อยนึงค่ะ แต่ถ้าว่าไก่บ้านที่มันยังนุ่มๆ ซ่าวๆ อยู่เลยนะ เนื้อมันก็จะอร่อยเลย มันอาจจะไม่ค่อยเหนียวเท่าใดค่ะ นั่นแหละ วันนี้ตำก็จะใส่น้ำแล้วก็ต้มให้ไก่มันเปื่อยแล้วให้ไก่มันสุกก่อนค่ะ เราก็จะค่อยๆ เคี่ยวไก่ไว้แบบนี้สักพักหนึ่งค่ะ ค่อยๆ ตั้งไฟเคี่ยวไปเรื่อยๆ นะคะ ดูว่าไก่เปื่อยดีแล้วเนี่ย เราก็จะตามไปด้วยหน่อไม้ดองเลยค่ะ หน่อไม้ดองนี่ก็จะเป็นแบบหน่อไม้ดองที่ดองเองเลยค่ะ มันจะนิ่ม มันจะนวล มันจะอ่อนค่ะ มันจะน่ากินเลย สำหรับคนที่ชอบกินหน่อไม้ดองนะ บอกเลยว่าหน่อไม้ดองแบบนี้นะถูกใจมากค่ะ เอามาแกงไก่นี่บอกเลยว่าหรอยกันไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะคนหน่อไม้ดองให้เข้ากับเครื่องแกงให้เรียบร้อย ให้มันดูน่ากิน ให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียว เพราะว่าให้น้ำแกงเนี่ยมันซึมเข้าหน่อไม้ดองให้มันมีรสชาติสักหน้อยนึงค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะตามไปด้วยกะทิของเราเลยค่ะ ที่เราคั้นเอาไว้นะ กะทิวันนี้เราก็เป็นกะทิสดเลยนะ ขูดพร้าวเอง รีดพร้าวเองนะ มาคั้นเองเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยใส่ไปเลยค่ะ มันก็จะสีเหลืองๆ ดูน่ากินแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะทิ้งให้มันเดือด เพราะว่าให้มันน้ำหน่อไม้ดองมันออกซึมเข้าน้ำแกงสักหน้อยนึง เพิ่มความหอมด้วยการใส่ใบมะกรูดลงไปสักหน้อยนึงค่ะ จังหวะนี้ลองชิมดู ใครชอบเค็มเติมเค็ม ชอบหวานเติมหวานเลยนะ ตามรสชาติที่เราชอบเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว น่ากินไหมคะทุกคน